ผมจะมาสอนการทำดาบคิโอรุ V2 กันนะ ซึ่งก่อนที่เราจะมาทำ V2 เนี่ยให้เรามาทำ V1 กันก่อน โดยที่เราต้องมาคุยกับ NPC คนนี้ ซึ่งเขาจะให้เราไปตีบอส6ตัวนะ แต่เราต้องมารับ quest ทีละตัวทีละตัว ซึ่ง quest แรกเลยให้เราไปตีกับปะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะ ทางซ้ายมือ ตัวที่2ก็จะเป็นอนูบิสตัวนี้เลย ตัวที่3จะเป็น Flame User คนนี้เลย ตัวที่4จะเป็นตัวบอสน้ำวารีตรงนี้เลย ตัวที่5จะเป็นบอสคุกกี้นะ ตรงนี้ไอตัวนี้เลย ส่วนตัวที่6คาตาคุริจะเป็นตัวนี้เลย ซึ่งตัวแรกจะอยู่ที่เกาะวานโนคุนิ ตัวที่2อนุบิสจะอยู่ที่เกาะทะเลทราย ตัวที่3 Flame User ก็จะอยู่ที่เดียวกับอนุบิสเลยคือทะเลทราย ส่วนตัวที่4บอสวารีจะอยู่เกาะนี้เลยเกาะที่ผมอยู่ นี่ บอสวารีจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย ส่วนบอสกี้จะอยู่บนนั้น ข้างบนนู้นข้างบนนู้น ต้องใช้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ปาไปนู่นนั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ส่วนบอสคาตาคุริจะอยู่บนนี้นะ ตรงกระจก ให้คุณเข้าไปในกระจกนะ นี่กระจกตรงนั้นเลย กระจกตรงนั้น ชิบตรงนั้นเลย ก็หลังจากที่คุณตีบอส6ตัวนี้เสร็จแล้ว มันก็จะขายดาบเคียวรู้ให้คุณในราคา 25 ล้าน ซึ่ง V1 ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เลย ก็ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราจะไปทำดาบเคียวรุ V2 กันเลยนะ ว้าไปเลย ก็วิธีการทำดาบเคียวรุ V2 ก็คือให้คุณมีสีฉายานี้นะ คุณสามารถมาเช็คได้ในร้านตรงนี้นะ นี่เลย ก็ฉายาแรกจะเป็นอันที่102นะ อันนี้ให้เราไปตี Abyssal Tyrant ตอนต่อมาจะเป็น107นะ107ให้ตีคาเคนวิธีให้ตีคาเคน7หนวดนะ ส่วนอันที่112ก็จะเป็นอันนี้เลย <laughs> ส่วนอันต่อมาก็จะเป็น117อันนี้เลย แต่ละตัวแต่ละฉายาเนี่ย วิธีการได้คือเราต้องมาตีบอสทะเล4ตัวนี้นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้เลย หลังจากที่เราตีบอสพวก4ตัวนี้เสร็จแล้วก็โอกาส 100% ที่มันจะ drop ฉายาเลย หลังจากที่เราได้4ฉายานี้มาแล้ว ให้คุณตามผมมานะ นี่เห็นคนนี้ไหมหันไปทางขวา แล้วก็เดินตรงไปเลย ตรงไปให้สุดเลย ชิบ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  ถ้าคุณสังเกตดีๆน่าเห็นไหมกรอบฟ้าๆตรงนั้นนั่นเล็กๆตรงนั้น ก็ให้ไปเจอกันตรงนั้นนะเดี๋ยวผมว้าไป1 2 3ปั้งก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมา คุยกับ NPC คนนี้นะ นี่บลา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 มันจะคุยกับเราได้ในตอนที่เรามี4ฉายาครบนะ หลังจากที่เราคุยกับมันแล้วมันจะให้เรามันจะขายดาบเคียวลู V2 ให้เราในราคา 55,555,555 จริงๆนะ <laughs> จริงๆ <laughs> ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวผลโอเปะตื่นกับดาบโลด้วยนะ ซึ่งไอ้สองอย่างนี้เนี่ยสามารถใช้คู่กันได้นะ <laughs> มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย งั้นก็ไปรีวิวกันเลย ผมจะทำการรีวิวผลโอเปะก่อนนะ นี่ผลกลางรูมจะเป็นอันนี้นะนี่แบบนี้เลย <laughs> กลางใหญ่มาก มันใช้ได้สองแบบนะแบบแรกคือกลางแบบใหญ่แบบนี้เลยส่วนอันที่สองคือกลางแบบเล็กแต่สามารถควบคุมทิศทางไปได้ นี่แบบนี้ เล็กลงนะ skill หนึ่งจะเป็นการดึงหินมาแล้วก็ปาฟูมแบบนี้ แล้วก็มันไม่มีอะไรมากมันแค่เป็นการปาหิน ตูม skill สองจะเป็นการช็อตแห่งชีวิตนี่ถ้าเกิดกดธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ นี่แบบกดค้างเลยนะ แต่กดค้างเนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่กับมอนตัวเดียว ชึบ นี่เห็นไหมถ้าเกิดกดใส่หลายหมู่หลายตัวมันจะไม่มีอะไรเลย no damage ด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้กับตัวคนเดียวนี่แบบนี้ ก็จะได้หัวใจมันมาแล้วก็กดตู้ม damage <laughs> เจ็บโอ้ย ส่วนต่อมาจะเป็น skill เสาหินพิทักษ์ก็ตามชื่อเลย ชุ่ม จะเป็นการใส่หินออกมาจากพื้นนะ skill ที่5วิถีมิติ ลูกเล่นเยอะนะชุบ นี่คือคุณสามารถ warp จากตรงนี้ อยู่นะเดี๋ยวนะ warp จาก room ตรงนี้แล้วก็ไปถึง room ตรงนู้นได้เลยนี่แบบนี้เลย ก็มันจะมี bug อันนึงนะไม่รู้เป็น bug หรือเปล่าแต่ผมชอบอันนี้มาก ดูนะคุณอยู่นอก room นะ ชุบ นี่เลยมาถึงตรงนี้เลย <laughs> ต่อมาตัดบรรจบอันนี้ตีเป็นหมู่นะ นี่จะเป็นการช็อตสายฟ้าแล้วก็ดึง ก็ช็อตเป็นหมู่เลย โอ้ยเจ็บ ต่อมาผมจะทำการรีวิวดาบเคียวลุก V2 ต่อนะ ซึ่งตีธรรมดาเนี่ยจะมี damage อยู่ที่ 2,000 กว่านะ แต่ถ้าเกิดคุณตีครบ 4 ครั้ง 1 2 3 4 ชุบจะเป็นการเข้าไปฟันแบบนี้ ทำ damage แรงขึ้นนะ 1 2 3 4 1 2 3 4นี่แบบนี้เลยเพื่อจะตาย skill หนึ่งจะเป็นคล้ายๆดาบโอเด้งนะแต่เป็นการฟันหลายฟันแบบ ทั้งวงแบบนี้ชุบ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  แบบนี้เลย คือระยะสั้นมากนะ ตอนที่มันเล่นคู่กับอะไรเงี้ยไอวง โอเปะ skill สองทะลวงจิตใจตามชื่อเลย เจาะ ระยะไกลเอ้ยระยะไกลนะ แต่แรงตีกันเนี่ยมันดูกว้างด้วย แรงมาก ต่อมา เราจะมาใช้ดาบโอเปกเอ้ยดาบโอเปกขอโทษนะขออภัย จะใช้ดาบเคียวรุ V2 ในวงของโอเปนะ นี่เลย ซึ่งการโจมตีเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วนะ มันจะเปลี่ยน นี่เห็นไหมคุณเห็นไหมตีไปตีมา ตีแบบนี้ ตีแบบนี้ได้เรื่อยๆเลย เป็นไงล่ะ ต่อมา skill หนึ่งจากที่มันจะตีแค่วงรอบตัวเราแบบนี้ใช่ไหมกลายเป็นว่า ก็ตีวงรอบตัวเราเหมือนกันแหละ แต่แค่ว่ามันจะเป็นการมันจะมี skill แบบพุ่งเข้าไปข้างหน้าด้วย นี่แบบนี้เลย ก็ความรู้สึกเหมือนกันเป็นการฟันรอบๆตัวให้ไกลขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้น โอ้ย โอ้ย ต่อมาจะเป็น skill X ก็ไม่ต่างอะไรเลย แต่แค่ว่ามันจะมีการพุ่งเข้าไปเราสามารถพุ่งกันไปแบบนี้ได้ นี่เลย ก็ไอทีนี้ไกลขึ้นมากๆจริงๆนะ นี่เลย ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะ หวังว่ามีประโยชน์กับผู้ชมหลายๆท่านนะ ก็บ๊ายบาย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณที่มาดูคลิปของผมนะผมว่าคงมีประโยชน์มากๆเลย ก็ช่วงนี้เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะ ใครที่อยากจะได้ค้อนฮาโลวีนหรือว่าอยากจะได้อาวุธอะไรที่ยกเว้นเคียวนะ ก็สามารถทักมาแล้วก็สามารถมาขอผมได้นะ ก็ช่วงนี้ผมจะก็ของ drop เยอะมากๆเลยผมขึ้นรูปให้นะ ดูแต่ละอย่างสิโอ้โห ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย